วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เขามารับชมค่ะ มื้อนี้สิเข้าครัวมาหมกปลาดุกจ้ะพี่น้อง หมกปลาดุกใส่หัวปีหรือปีกล้วยนั่นเองจ้ะ เฮาเตรียมเครื่องไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกนี่เฮาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ <coughs> ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยบ่คาวเด้อค่ะ วันนี้เฮาสิมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ก่อนเฮาสิห่อหมกเนาะจ้ะ นี่ขั้นตอนแรกก็สิมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอยแล้วก็ตำตะไคร้หัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง จากนั้นเขาก็สิใส่ข้าวเบียร์เด้อค่ะ ข้าวเบียร์กับพริกที่เขาตำไว้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ใส่เป็นพริกแห้งเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจเอ่อเอ่อพี่น้องคนใดใส่เป็นพริกสดก็ได้คือกันค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ชูรสค่ะ หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะค่ะ ท่านใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ ชูรสนี่ค่ะ ท่านใดเพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าจ้า นี่ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าเอามือแตะซีมาค่ะน้ำปลาจ้ะจักหน่อยจ้ะ เกลือดึงรสขึ้นมานะคะกะเอาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง เจ้าก็สิใส่หัวปีเนาะค่ะ อืม คนหลายก็กระเด็น อันนี้หัวปีหรือปีกล้วยนี่เขาซื้อเป็นอัดกระป๋องเลยค่ะ จะมีแบบอัดกระป๋องขายเนาะค่ะ นี่เอามาสองกระป๋องค่ะ สองกระป๋องกะ พอดีค่ะพี่น้อง อันนี้มันอ่อนดีไหมค่ะ เขาแกะออกแล้วก็ซอยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่แม่นหัวปีสด บ่เป็นหยังค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนมาแต่ปรุงเครื่องให้มันแน่น นี่ คนเลยจ้า หมกปลาดุกใส่หัวปีหรือหมกปลาดุกใส่ปีกล้วยนั่นเองนะคะ ภาษาอิสาน ครับ นี่จ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะนี่ หัวปีนี่เป็นกระป๋องนี่แหละค่ะนี่ซื้ออยู่ร้านเอเชียจ้ะเอามาสองกระป๋องจ้ะ เดี๋ยวชิมรสกันเบิ่งนะค่ะ มาชิมรสกันเลยนะจ๊ะ หอมเด้อพี่น้อง แต่เบิ่งก่อนค่ะ อืม ใส่น้ำปลาจังหน่อยจ้ะ จางนิดนึงเนาะค่ะเนาะ กะเอาค่ะพี่น้องตามปากเขามักนี่แหละค่ะ กินเค็มกินจางก็อยู่กับปากเขานี่แหละค่ะ คนอีกอันนี้มันนี่พอดีแล้วบาทนี่ ประมาณนี้นะคะผักอีตูจ้าสุดท้าย เด็ดเล็มเอาเป็นหยอดๆให้มันแตกแล้วจ้ะยุบแปลงเนี่ยละจ้า ได้หลายตืบจังหวัดนี่ คนเลยค่ะ อืมหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่น้อง เลยผักอีตูลงไปนี่เห็นคักค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ มันนี้เขาสิไปเป็นห่อเป็นหมกกันเลยเด้อค่ะเขาสิบ่ใส่ใบตองแล้วจ้ะพี่น้องเขาสิใส่กระดาษฟอยล์แทนค่ะเพราะว่าเคยใส่ใบตองแล้วมันแตกไหมค่ะใบตองเขาอัดแข็งมาขายเนาะค่ะมันแตกแล้วบัดนี้มันห่อบ่ดีค่ะเขาสิใส่กระดาษฟอยล์ห่อแล้วก็เอาไปหนึ่งในหวดเลยนะจ๊ะมาเบิ่งกันค่ะ นี่จ้ะพี่น้องมาห่อกันเลยค่ะบัดนี้กระดาษฟอยล์เนาะค่ะใส่กระดาษฟอยล์เดี๋ยวสิเอาไปหนึ่งในหวดจ้า เขาสิใส่กระดาษฟอยล์ประมาณสองชั้นเนาะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะกันมันขาดเนาะจ้ะ กันมันขาดมันทะลุนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ไปหมกละ สองตอน นี่อันนี้เสียส่วนหางกับส่วนอันนี้ใส่ไปก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิตักหัวปีใส่โรยไปน้ำหมกข้างหน้าประมาณนี้แล้วจ้า อยากกินเองบ่เป็นหยังดอกพี่น้องบ่ต้องพิธีรีตองเอาแซ่บเฮานี่ล่ะค่ะ หัวในบ้าน ประมาณนี้ค่ะ ห่อกันเลยค่ะ ห่อใส่กระดาษฟอยล์นี่บ่ต้องพึ่งใบตองเลยพี่น้องเฮ็ดกินหลายเที่ยแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ น้ำมันก็สิได้ลงมาในนี้เนาะค่ะน้ำมันสิบ่ได้เหี่ยออกเนาะค่ะบัดนี้นัวขนาดพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ค่ะบัดนี้หมกต่อไปเลยจ้า เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ หมกน้อยหมกใหญ่ก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดเนาะจ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดกินเอง อันนี้สิใส่ประมาณนี้อืม สองตอนหมกละสองตอนพอดีค่ะ หนึ่งข้าวเหนียวคุยรถค่ะพี่น้อง อันนี้มันสิหมกใหญ่มันสิแตก ห่อกระดาษฟอยล์นี่หมกง่ายก็ใบตองค่ะ เคยเห็นซื้อใบตองมาอันหมกเนาะจ้ะโอ้ยบ่คือใบตองเขาอัดแข็งมันแตกไหม มันแตกไหมบัดนี้เขาก็ บ่ได้น้ำมันก็เหี่ยออกเบิดบัดนี้หมกหน่อไม้หมกหยังคือกันใส่แต่กระดาษฟอยล์นี่จ้ะ หมกหม้อก็บ่ได้อรรถรส หมกหม้อแบบฉบับเร่งด่วนค่ะคันหมกหม้อแบบฉบับเร่งด่วนเนาะจ้ะ ไอ้ตู้ออกแบ่งใส่หมกอื่นนำ อันนี้ก็สิได้อยู่ดอกประมาณจัก สี่ห้าหมกหกหมกนี่จ้ะ เฮ็ดไว้กับข้าวไว้เพื่อมื้ออื่นเลยค่ะมื้ออื่นบ่มีเวลาค่ะมื้ออื่นมีอั่น โรงเรียนงานเฟสโรงเรียนหนองไผ่เนาะจ้ะต้องไปหาโมงแลงบัดนี้บ่เฮ็ดกับข้าวแลงค่ะมื้ออื่นกลับมาก็สิกินหมกปลานี่ล่ะจ้าเฮ็ดไว้ค่ะ พี่น้องมีลูกมีเต้าอยู่ต่างแดนจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาห่อไปเรื่อยๆจนเสร็จพู้นล่ะจ้าประมาณนี้เนาะจ้า ห่อเรียบร้อยจ้ะพี่น้องได้ประมาณสี่หมกได้ห้าหมกแล้วจ้ะอันนี้สิเป็นหมกใหญ่จ้ะหมกใหญ่กว่าหมู่หมกสุดท้ายนี่จ้ะ เสียวลงข้างล่างเนาะค่ะได้ห้าหมกพอดีค่ะพี่น้องบัดนี้เฮามาเอาลงหวดเลยค่ะ หวดกับหวดหนึ่งเขาเขาดีละพี่น้องง่ายๆค่ะเอาหมกใหญ่ลงก่อนค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะ มันบ่แตกคือใบตองค่ะพี่น้องสุกให้กินได้กินแน่นอนค่ะเฮ็ดหลายรอบแล้วจ้ะ ในหาหมกพอดี ประมาณนี้เนาะค่ะติดเตาเลยค่ะไปรอเบิ่งตอนสุกนะจ้า ปิดฝาเรียบร้อยค่ะ ไปเบิ่งตอนสุกกันเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าสุกเป็นจังไดเนาะค่ะ สุกแล้วมันสิเป็นจังไดมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง นี่จ้า เอาหมกนี่ออกมาก่อนเนาะค่ะ โอ้กินบ่ค่ะอืมหอมห่วยๆ อืมพี่น้องละเบิ่ง แต่เสียบ่จ้าเปิดเฟซก่อนค่ะบ่จ้าหอมห่วยๆค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาคุยนำกัน
ค่ะมาค่ะมากินนำกันค่ะวันนี้หมกเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า หมกปลาดุกใส่หัวปลีหรือว่าปลีกล้วยนั่นเองจ้า เสียบๆจ้ะพี่น้องอืม ข้าวเหนียวจำจ้า เบิ่งกลางเลยเด้อ อืม นัวขนาด เผ็ดพอๆกับพริกหน่วยน้ำก็ได้จ้ะ ไม่ได้กินโดนแล้วเมนูเนี่ย คนบ่กินปลาดุกอะ หมกใส่ไก่ใส่หยังก็ได้นะจ๊ะเนาะ แซ่บคือกันค่ะ เครื่องเนี่ย ไม่คาวเลยค่ะ นัว เลิกงานมามาอุ่นกินหรอกค่ะพี่น้อง อือหือ เนื้อตุยๆใส่กับเบียร์ลงไปน้ำ เสียบจ้ะพี่น้อง อืมหัวปีอัดกระป๋องนี่บ่เลวเลยนะคะ มันเหนียวตุยๆค่ะหมกใส่ไก่ใส่หยังก็สิแซ่บคือกัน อากาศฝนตกพี่น้องเนี่ย พายุเข้าแตะเช้า เปิดประตูฟังฝุ่นไว้ ห้องรับแขกแมงวันมาอีกแล้ว นี่แหละค่ะเมนูหมกปลาดุกใส่หัวปลีหรือว่าปลีกล้วยเนาะค่ะ แซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศ หมกกับหมก เราบ่ต้องไปใส่ใบตองยากค่ะใส่กระดาษฟอยล์เลยค่ะ แซ่บนัวคือเก่าค่ะพี่น้อง